ในประวัติศาสตร์อันมืดมิดของอาชญากรรมนิวยอร์กในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มีนามหนึ่งที่ถูกกล่าวขานด้วยความหวาดกลัวและชิงชัง อาเธอร์ ไซมอน เฟลเกนไฮเมอร์ หรือที่โลกรู้จักกันในนามของดัตช์ ชูลทซ์ เขาคือเจ้าพ่อแก๊งที่โดดเด่น ไม่ใช่ด้วยความฉลาดหรือหลักแหลม แบบลักกี้ลูเซโนหรือไมเออร์ลันสกี้ แต่เป็นความโหดเหี้ยมอำมหิต ไร้ขีดจำกัด จิตใจที่แปรปรวนราวกับคนโรคจิต บ้าถึงขนาดที่ว่าสภามาเฟีย ผู้ทรงอำนาจที่สุดในโลกอาชญากรรม ยังต้องลงมติเพื่อที่จะประหารเขา อาเธอร์ ไซมอน เฟลเกนไฮเมอร์ ไม่ได้เริ่มต้นจากตระกูลมาเฟียเก่าแก่ หรือเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอาชญากรรมที่หยั่งรากลึกมาตั้งแต่เกิด เขาคือเด็กหนุ่มชาวยิวที่เติบโตมาในย่านบรอนซ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในย่านที่ยากจนและเปรียบได้กับสลัมในมหานครนิวยอร์กในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เศรษฐกิจและเป็นยุคทองของอาชญากรรมใต้ดิน อาเธอร์เกิดมาในครอบครัวชาวยิวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ที่อพยพมาจากเยอรมัน พ่อของเขาจากไปตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็ก ทำให้แม่เขาต้องเลี้ยงดูเขาและน้องสาวเพียงลำพัง ในสภาพที่ยากลำบาก ในย่านที่เต็มไปด้วยแก๊งข้างถนนและความรุนแรงในบรอนซ์ อาเธอร์เติบโตมาพร้อมกับความรู้สึกไม่มั่นคง และแรงขับเคลื่อนที่จะหลุดพ้นจากความยากจน เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชญากรรมตั้งแต่อายุน้อยเลย คือเขาไม่ได้เรียนดีๆ แล้วก็ไม่ได้มีครอบครัวและสภาพแวดล้อมที่ดีสักเท่าไหร่ ทำให้ทางเลือกของเขาก็มีไม่มาก เขาเริ่มต้นด้วยการเป็นแก๊งอันธพาลข้างถนน ปล้นสะดมหรือข่มขู่คนในพื้นที่เพื่อแลกกับเงินเพียงเล็กน้อย เขาไม่ได้มีความทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นนักวิชาการ หรือเจ้าของธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายเลย แต่กลับพบพรสวรรค์ในการใช้ความรุนแรงและการจัดระเบียบ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในโลกอาชญากรรมใต้ดิน ที่กำลังจะเบ่งบานในอีกไม่กี่ปี พอเขาเริ่มปีกกล้าขาแข็ง เขาก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองมาเป็นดัตช์ ชูลทซ์ ซึ่งเป็นชื่อที่สั้นเรียบง่ายกระชับและฟังดูน่าเกรงขาม จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชูลทซ์ขึ้นมาเป็นเจ้าพ่ออย่างรวดเร็ว ก็คือการประกาศใช้กฎหมายห้ามจำหน่ายสุรา Prohibition ในสหรัฐอเมริกาช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม กฎหมายนี้พูดไปหลายคลิปแล้วในคอนเทนต์เกี่ยวกับมาเฟีย ถ้าใครเคยฟังบ่อยแล้วก็ข้ามไปก็ได้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยฟังก็จะพูดอีกรอบนึง มันคือกฎหมายการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วประเทศอย่างกระทันหัน ได้สร้างสุญญากาศทางธุรกิจขนาดใหญ่ และเปิดโอกาสทองให้บรรดาอาชญากรผู้กล้าที่จะลักลอบผลิต ขนส่ง และจำหน่ายเหล้าเถื่อน ชูสเองก็มองเห็นเส้นทางนี้ เขาไม่ได้มีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจแบบลักกี้ลูเซโนหรือความสุขุมเยือกเย็นแบบไมเออร์แลนสกี้ แต่เขาชดเชยด้วยความดุดัน และความสามารถในการจัดระเบียบอย่างเป็นระบบ เขาเริ่มจากการเป็นคนเฝ้าโกดังเหล้าผิดกฎหมาย และค่อยๆไต่เต้าขึ้นด้วยการใช้กำลังบีบบังคับคู่แข่ง หรือข่มขู่ผู้ที่ไม่คิดจะร่วมมือกับเขา ชูสไม่ได้แค่ลักลอบค้าเหล้าเถื่อนอย่างเดียว แต่เขายังมองหาเส้นทางอื่นๆในการขยายอาณาจักร ด้วยการขยายธุรกิจหวยเถื่อน นี่คืออีกหนึ่งแหล่งรายได้มหาศาลของชูส ธุรกิจหวยเถื่อนเป็นการพนันที่เข้าถึงง่าย และได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ชนชั้นแรงงาน ชูสควบคุมและขยายธุรกิจนี้อย่างเบ็ดเสร็จในพื้นที่ของเขา โดยมีผู้เก็บเงินและตัวแทนกระจายอยู่ทั่วมุมเมือง รายได้และธุรกิจนี้สม่ำเสมอ และมหาศาลทำให้เขามีเงินทุนหมุนเวียนเป็นจำนวนมาก แม้เขาจะไม่ได้หลักแหลมในการขยายธุรกิจขั้นเทพแบบแฟรงค์คอสเตโล หรือมีทักษะในการฟอกเงินเคลื่อนย้ายเงินแบบไมเออร์ลันสกี้ แต่การที่เขาสามารถมองหาธุรกิจอื่นๆนอกจากการค้าเหล้าเถื่อนได้ ก็แสดงให้เห็นว่าเขาก็ไม่ใช่คนโง่ไปซะทีเดียว และด้วยวิธีการที่รวดเร็ว รุนแรงและไม่เกรงกลัวใคร ดัตชูสได้เปลี่ยนตัวเองจากนักเลงข้างถนน มาเป็นเจ้าพ่อที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งในนิวยอร์ก คือเขาไม่ใช่มาเฟียอิตาลี แต่เป็นแก๊งชาวยิวที่มีอิทธิพลในเมืองนิวยอร์ก มีเงินทุนมหาศาล และมีชื่อเสียงในเรื่องของความเด็ดขาด เป็นหนึ่งในแก๊งที่ไม่มีใครกล้าหือด้วย และเมื่ออิทธิพลของเขาเริ่มใหญ่ขึ้น ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ลักกี้ลูเซโน ไมเออร์ลันสกี้ และแฟรงค์คอสเตโล ได้สร้างสภามาเฟียที่มีชื่อว่า The Commission สำเร็จแล้วพอดี ตัวของลักกี้ลูเซโนเนี่ยเป็นพวกหัวสมัยใหม่ ก็ไม่ได้อยากที่จะจำกัดสภามาเฟียไว้แค่มาเฟียอิตาลีเท่านั้น ตัวของลูเซโนก็เลยเทียบเชิญให้แก๊งของดัชชูสเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของสภามาเฟีย เป็นแก๊งนอกที่สามารถเข้าร่วมประชุมกับมาเฟียอิตาลีได้ ซึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้ดัชชูสก็กลายเป็นหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาช่วงเวลานั้น ซึ่งเพิ่มอำนาจของเขามากขึ้นไปอีก และเมื่อดัชชูสสร้างอาณาจักรอาชญากรรมของตัวเองขึ้นมาได้อย่างมั่นคง ความสำเร็จและอำนาจที่เขาได้รับกลับไม่ได้นำมาซึ่งความสงบสุข แต่มันไปเร่งเร้าให้บุคลิกภาพที่ซ่อนเร้น และสิ่งที่มืดมิดในตัวเขาปะทุออกมาอย่างรุนแรง พฤติกรรมของชูสเริ่มบิดเบือนไปจากเจ้าพ่อทั่วไป และกลายเป็นความบ้าคลั่งที่แม้แต่คนในวงการเดียวกัน ก็ยังต้องหวาดกลัว หัวใจสำคัญที่ทำให้ชูสได้ฉายาว่าแมดแมนหรือไอ้บ้าคลั่ง มันมาจากภาวะหวาดระแวงอย่างรุนแรง เขาไม่สามารถไว้ใจใครได้เลย หรือแม้กระทั่งคนที่เคยร่วมหัวจมท้ายในการสร้างอาณาจักรขึ้นมาด้วยกับเขา ชูสเริ่มมองทุกคนรอบตัวด้วยความสงสัย และมักจะเชื่อว่าลูกน้องคนสนิทกำลังวางแผนที่จะหักหลังเขาตลอดเวลา หรือกำลังแอบขโมยเงินจากธุรกิจของเขาบ้าง การเพ่งเล็งที่ผิดปกติเช่นนี้ทำให้บรรยากาศในแก๊งของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัว ไม่มีใครรู้ว่าเจ้านายของเขาจะระเบิดอารมณ์ออกมาเมื่อไหร่ หรือตัดสินใจลงโทษอย่างรุนแรงเมื่อไหร่ และเพื่อทดสอบความจงรักภักดี ชูสมักจะใช้วิธีการที่แปลกประหลาดและน่าสะพรึงกลัว เช่นการเรียกประชุมลูกน้องมาดึกดื่น แล้วตั้งคำถามคาดคั้นซ้ำๆ บางครั้งเนี่ยก็ถึงขั้นทรมาน เพื่อเค้นเอาความจริงที่ไม่มีอยู่จริง เนี่ยแหละนะเมื่อคนบ้าที่มันได้อำนาจขึ้นมา มันก็จะแสดงสันดานดิบออกมาอย่างไม่เกรงกลัว การสื่อสารกับชูสเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก อารมณ์ของชูสขึ้นลงแปรปรวนอย่างรวดเร็ว จากความสงบไปสู่ความโกรธเกรี้ยวในพริบตาได้เลย และเขาก็มักจะพูดวกวนไปมา ทำให้เกิดความสับสนและเต็มไปด้วยความหวาดระแวง การคุกคามที่เกิดขึ้นจากจินตนาการมาเอง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสภาพจิตใจของเขาเนี่ยมันไม่มั่นคงเอาซะเลย ความโหดร้ายของชูสไม่ได้เป็นเพียงแค่กลยุทธ์ทางธุรกิจอีกต่อไปแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยเขาสร้างธุรกิจด้วยความรุนแรงเพื่อที่จะให้คนเชื่อฟังใช่ไหม แต่หลังจากที่เขาได้อำนาจสามารถสร้างแก๊งได้อย่างยิ่งใหญ่ ความบ้าคลั่งของเขาเนี่ยมันกลายเป็นความบ้าคลั่งส่วนตัว และยากที่จะคาดเดาแล้ว การลงโทษผู้ที่เขาสงสัยหรือผู้ที่ขัดใจมักจะเกินกว่าเหตุและไม่สมส่วนกับความผิดที่เกิดขึ้นเลย บางครั้งเนี่ยมันดูเหมือนการระบายอารมณ์มากกว่า เขาชอบใช้การสังหารและการทรมานอย่างโหดเหี้ยม เพื่อตอกย้ำว่าเขาคือผู้ควบคุมสูงสุด และไม่มีใครสามารถท้าทายเขาได้โดยไม่ได้รับผลตอบแทนที่สะสม ความรุนแรงของเขาไม่ได้มีจุดประสงค์แค่การกำจัดศัตรู แต่เป็นการสร้างตำนาน ความอำมหิต ทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดกับชูส ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง คู่หูหรือแม้แต่ครอบครัว ต่างก็ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวตลอดเวลา เพราะไม่มีใครรู้ว่าแมดแมนคนนี้จะทำอะไรต่อไป และใครจะเป็นเหยื่อความบ้าคลั่งของเขาอีก ในขณะที่ชูสกำลังดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความบ้าคลั่ง เขากลับต้องเผชิญหน้ากับคู่ปรับที่แข็งแกร่ง และมุ่งมั่นอย่างไม่เคยมีมาก่อน โทมัส ดิวอี้ อัยการพิเศษผู้ไร้ความย่อท้อแห่งมหานครนิวยอร์ก ดิวอี้คืออัยการหนุ่มไฟแรง ผู้มีชื่อเสียงจากการปราบปรามอาชญากรรมอย่างจริงจัง และไม่มีวันยอมอ่อนข้อให้กับมาเฟีย เขาไม่ได้สนใจแค่คดีฆาตกรรม แต่จะเจาะลึกไปถึงเส้นทางการเงิน และโครงสร้างธุรกิจผิดกฎหมายของเหล่ามาเฟีย ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเจ้าพ่อหลายคน ดิวอี้พุ่งเป้าไปที่ชูสด้วยข้อหาหลีกเลี่ยงภาษี ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่มักใช้โค่นล้มเจ้าพ่อมาเฟีย ที่ยากจะเอาผิดได้ในข้อหาอื่นๆ ดิวอี้รวบรวมหลักฐานอย่างละเอียด และดำเนินคดีชูสอย่างไม่ลดละ สร้างความกดดันและความน่ารำคาญให้กับชูสอย่างมาก การที่ไอ้บ้าคลั่งหรือ The Madman อย่างชูสถูกตามล่าอย่างไม่หยุดหย่อนทำให้เขาเกิดความหวาดระแวงทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีก เขารู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นจนมุมและเริ่มเชื่อว่าทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากเงื้อมือของกฎหมายได้ ก็คือกำจัดดิวอี้ให้พ้นทาง ในช่วงเวลานี้พฤติกรรมของชูสเริ่มแปลกประหลาดขึ้นเขาพูดจาวกวนและหลอนประสาทมากขึ้นกับคนรอบข้าง ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ลงเรื่อยๆท่ามกลางความบ้าและความหวาดระแวงที่ควบคุมไม่ได้ ชูสได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ ซึ่งถือว่าเป็นการข้ามเส้นขององค์กรอาชญากรรมใต้ดิน ชูสได้แจ้งประสงค์อย่างชัดเจนต่อลูกน้องและเพื่อนร่วมงานบางคนว่า เขาต้องการสังหารดิวอี้ โดยมองว่านี่คือวิธีที่เด็ดขาดที่สุดในการยุติการถูกตามล่าจากรัฐบาล เขาเชื่อว่าเมื่อปราศจากดิวอี้ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายลง การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการละเมิดกฎอย่างไม่เป็นลายลักษณ์อักษร กฎที่มีชื่อว่าโอเมตรามันคือหัวใจสำคัญของโลกอาชญากรรมการสังหารบุคคลสาธารณะระดับสูงเป็นสิ่งที่ถูกห้ามในโลกอาชญากรรม โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลาง กฎนี้มีอยู่ก็เพื่อปกป้องผลประโยชน์ร่วมกันของแก๊งมาเฟีย เพราะทุกคนต่างรู้ดีว่าการกระทำเช่นนั้นจะนำมาซึ่งการตอบโต้ของรัฐบาลที่รุนแรง การสังหารอัยการพิเศษที่โด่งดังจะทำให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทุกระดับตั้งแต่ตำรวจท้องถิ่นไปจนถึง เอฟ บี ไอ ระดมกำลังเข้ามาปราบปรามองค์กรอาชญากรรมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งอาจจะทำให้ทั้งองค์กรเนี่ยซวยไปได้ การสืบสวนคดีฆาตกรรมระดับนี้จะทำให้เจ้าหน้าที่เจาะลึกเข้าไปในเครือข่ายอาชญากรรมทั้งหมด เปิดเผยความลับและทำลายโครงสร้างที่ซับซ้อนที่ The Commission สร้างขึ้นมา การกระทำบ้าบิ่นนี้จะทำลายสันติภาพและระเบียบที่สภามาเฟียพยายามสร้างขึ้น ซึ่งทำให้ธุรกิจทุกอย่างของมาเฟียได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรง เมื่อข่าวการตัดสินใจของชูสรั่วไหลไปถึงคณะกรรมาธิการหรือสภามาเฟียสูงสุดลักกี้ลูเซโนและไมเออร์ลันสกี้พวกเขาทั้งสองตระหนักว่าสถานการณ์นี้เกินเลยกว่าที่จะยอมรับได้ การประชุมลับครั้งสำคัญได้เกิดขึ้น ลักกี้ลูเซโนไมเออร์ลันสกี้บักซี่ซีเกลและแฟรงค์คอสเตโล รวมถึงผู้นำของห้าตระกูลแห่งนิวยอร์ก ได้จัดการประชุมลับเพื่อหารือถึงปัญหาของชูส นับจากนี้เขาไม่ได้มองชูสเป็นหนึ่งในสมาชิกของ The Commission หรือสภามาเฟียแล้ว แต่เป็นภาระที่ต้องนำออกไป หลังจากพิจารณาถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหากชูสตัดสินใจสังหารดิวอี้ The Commission หรือสภามาเฟียก็ได้ลงมติอย่างเป็นเอกฉันท์ให้ลงโทษประหารดัตช์ชูส นี่คือการตัดสินใจที่รุนแรงที่สุดที่ The Commission จะทำได้ ไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งส่วนตัว แต่เกิดจากการที่พวกเขาต้องการปกป้องผลประโยชน์ และการอยู่รอดของเครือข่ายอาชญากรรมใต้ดิน การสังหารชูสในวงการเดียวกันนั้นเป็นการส่งสารที่ชัดเจน และเป็นการส่งสารที่รุนแรงไปยังเจ้าพ่อคนอื่นๆ ว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎของสภามาเฟียได้ ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ที่เมืองนิวยอร์ก รัฐนิวเจอร์ซีย์ ชูสกำลังนั่งรับประทานอาหารร่วมกับลูกน้องคนสนิทสามคน ได้แก่ออตโตเบอร์แมน ผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลขและมันสมองของแก๊ง ลูลูโรเซนคราน และอันเนฟลองกี้เซเวแมน ที่ร้านอาหารพาเลสชอปเฮาส์ ซึ่งเป็นร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นร้านอาหารประจำที่แก๊งของชูสมักจะใช้เป็นที่ประชุมลับ นักฆ่าจากองค์กร Murder Incorporated ผู้ได้รับมอบหมายจากสภามาเฟีย และผู้ที่ได้รับหน้าที่สังหารมีชื่อว่าชาวบักซี่เอนเบิร์ก หนึ่งในนักฆ่าฝีมือดีและไร้ปราณีที่สุดของหน่วย Murder Incorporated ซึ่งเป็นกลุ่มนักฆ่าส่วนตัวของสภา เอนเบิร์กพร้อมกับมือปืนอีกคนหนึ่งได้บุกเข้าไปในร้านอาหารอย่างเงียบเชียบ ตรงเข้าไปยังห้องน้ำที่ชูสเพิ่งจะเข้าไป ก่อนจะยิงเขาด้วยปืนพกหลายนัด ชูสล้มลงในห้องน้ำด้วยบาดแผลฉกรรจ์ แต่ยังไม่เสียชีวิตทันที หลังจากนั้นมือปืนก็เดินออกมายิงลูกน้องของชูสที่นั่งอยู่ในโต๊ะอาหาร ซึ่งทั้งหมดเนี่ยบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะเสียชีวิตในที่สุด ตัวของชูสเนี่ยแม้จะถูกยิงหลายนัดแต่ไม่ได้เสียชีวิตทันที เขาถูกส่งไปโรงพยาบาลและอยู่ในสภาพโคม่า ทรมานจากบาดแผลภายในอย่างสาหัสเป็นเวลาหลายชั่วโมง และในช่วงเวลาที่เขาจะเสียชีวิต ชูสพูดจาเพ้อเจ้อด้วยคำพูดที่สับสนวกวนและไม่ปฏิปต่อ คำพูดเหล่านั้นถูกบันทึกโดยตำรวจที่พยายามเค้นข้อมูลจากเขา ซึ่งกลายเป็นหลักฐานยืนยันถึงสภาพจิตใจที่วิปลาสของเขาอย่างชัดเจน เขาพูดถึงเรื่องราวในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการเมือง ธุรกิจ กฎหมาย การถูกตามล่า การหวาดระแวง ครอบครัว ทุกอย่างมันปะปนไปหมดและไม่ปฏิปต่อ ซึ่งทำให้เขาถูกยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า ฉายาไอ้บ้าคลั่ง มันไม่ได้เป็นเรื่องล้อเล่นเลย คำพูดเพ้อเจ้อเหล่านี้ยืนยันได้ว่าเขาไม่ได้แค่บ้า แต่มันเต็มไปด้วยแรงกดดันและความหวาดระแวงที่สะสมอยู่ในจิตใจของเขามาโดยตลอด ดัชชูสสิ้นใจลงในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า โดยที่ไม่สามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อะไรได้เลยกับตำรวจ หลังจากการเสียชีวิตของเขา อาณาจักรของเขาก็ถูกแบ่งแยกและเข้าควบคุมโดยกลุ่มอาชญากรรมอื่นๆ โดยส่วนใหญ่แล้วก็ถูกสภามาเฟียนั่นแหละเข้ามาฉีกเป็นชิ้นๆ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นที่ยืนยันว่าไม่มีใครสามารถละเมิดกฎของสภามาเฟียได้ หากคิดที่จะอยู่ใต้อำนาจของสภามาเฟีย ก็ต้องทำตามกฎ หากใครคิดจะล้ำเส้น ก็ต้องมีจุดจบแบบดัชชูส เรื่องราวและจุดจบของดัตช์ ชูลทซ์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานของเจ้าพ่อมาเฟียผู้โหดเหี้ยม แต่เป็นภาพสะท้อนอันมืดมนของยุคสมัยที่กฎหมายของอเมริกาเนี่ยอ่อนแอมาก และความรุนแรงก็สามารถสร้างอาณาจักรที่ร่ำรวยและเต็มไปด้วยความรุนแรงได้จริงๆ จากเด็กหนุ่มยากไร้ในบรอนซ์สู่เจ้าพ่อผู้ทรงอิทธิพลในธุรกิจเหล้าเถื่อน หวยเถื่อน ชูลทซ์สร้างตัวเองขึ้นมาด้วยความอำมหิตที่ไร้ขีดจำกัด และจิตใจที่แปรปรวน เขาคือตัวอย่างที่ชัดเจนของคำว่า madman ผู้ใช้ความหวาดกลัวเป็นเครื่องมือในการควบคุม แม้แต่คนใกล้ชิดก็ยังหวาดผวา แต่จุดสูงสุดของอำนาจก็มาพร้อมกับจุดต่ำสุดของสติสัมปชัญญะ เมื่อความหวาดระแวงและแรงกดดัน จากการถูกไล่ล่าโดยอัยการ ผลักดันให้เขาตัดสินใจข้ามเส้นที่ไม่อาจจะย้อนคืนได้ การกระทำที่บ้าบิ่นไม่ได้เป็นเพียงแต่ท้าทายกฎบ้านเมืองอย่างเดียว แต่ยังท้าทายกฎที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรของโลกใต้ดินด้วย ภายใต้การนำของลักกี้ลูเซียโนและไมเออร์ลันสกี้ ตระหนักดีว่าชูสได้กลายเป็นภาระ และเป็นอันตรายต่อความอยู่รอดของเครือข่ายอาชญากรรมทั้งหมด เรื่องราวของเขาเป็นบทเรียนว่า แม้แต่ในโลกที่ไร้กฎหมาย ก็ยังมีกฎที่ต้องยึดถือ เพราะถ้าหากว่าเราไม่ทำตามกฎ เราก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ นี่มันคำพูดของวินสตันในหนังจอห์นวิกนี่หว่า ในเรื่องจอห์นวิกสภามาเฟียก็เคร่งกฎเหมือนกัน